บทที่ แปด งบการเงินสำหรับอุตสาหกรรมการผลิต ตอนที่หนึ่งนักศึกษาก็ได้ศึกษาไปแล้วเกี่ยวกับลักษณะทั่วไปของกิจการอุตสาหกรรม รายการบัญชีของธุรกิจอุตสาหกรรมการผลิต อาจารย์หวังเป็นอย่างยิ่งว่าเมื่อนักศึกษาได้ทบทวนและดูก็จะมีความเข้าใจ เพราะว่าก็จะมีเป็นเรื่องของการบันทึกบัญชี ซึ่งมีการต่อยอดมาจาก การซื้อมาขายไป ตอนที่สองก็จะเป็นตัวอย่างการจัดทำกระดาษทำการของกิจการอุตสาหกรรม ซึ่งกระดาษทำการจะมีเพิ่มขึ้นมาอีกสองช่อง จากกิจการซื้อมาขายไป จะมีกระดาษทำการทั้งหมดสิบช่อง ตอนนี้ก็จะได้ศึกษานะคะเกี่ยวกับการจัดทำกระดาษทำการสิบสองช่อง รายการปรับปรุงบัญชี รายการปิดบัญชี การจัดทำงบการเงินของกิจการอุตสาหกรรม กระดาษทำการสำหรับธุรกิจอุตสาหกรรม ขั้นตอนการจัดทำกระดาษทำการนั้นจะเหมือนกับการจัดทำกระดาษทำการของธุรกิจซื้อขายสินค้า สิ่งที่แตกต่างกันก็คือการคำนวณต้นทุนการผลิต โดยในกระดาษทำการของกิจการอุตสาหกรรมจะเพิ่มช่องงบต้นทุนการผลิตขึ้นมาอีกหนึ่งช่อง ต่อไปก็จะเป็นตัวอย่างของการจัดทำกระดาษทำการของธุรกิจอุตสาหกรรม หรือว่าธุรกิจการผลิต ต่อไปก็เป็นตัวอย่างนะคะของงบทดลองก่อนรายการปรับปรุง ฉะนั้นงบทดลองก่อนรายการปรับปรุงจากการที่เราได้ศึกษาบัญชีมาตั้งแต่เริ่มนะคะเริ่มศึกษานะคะก็จะได้มาจากบัญชีแยกประเภทนะคะซึ่งบริษัทนะคะหรือว่าธุรกิจการผลิตนั้นได้บันทึกรายการไว้ในสมุดรายวันทั่วไปและผ่านไปบัญชีแยกประเภท พอสิ้นปีก็จะเก็บตัวเลขจากยอดบัญชีแยกประเภทมาจัดทำงบทดลองก่อนปรับปรุงการสังเกตนะคะว่าบริษัทสยามการผลิตนั้นเป็นธุรกิจอุตสาหกรรมหรือว่าธุรกิจการผลิต บัญชีที่จะมีเพิ่มเข้ามาก็คือบัญชีสินค้า บัญชีสินค้าจะมีทั้งหมดสามรายการก็คือวัตถุดิบ งานระหว่างทำหรือว่างานระหว่างผลิตสินค้าสำเร็จรูป ต่อไปก็จะไปดูนะคะว่ามีรายการอะไรที่เพิ่มขึ้นมานอกเหนือจากการซื้อมาขายไปบ้าง ฉะนั้นเมื่อเป็นธุรกิจการผลิตก็จะมีบัญชีซื้อวัตถุดิบมีบัญชีค่าแรงงานทางตรงนะคะ มีค่าแรงงานทางอ้อม ค่าน้ำค่าไฟต้องระบุว่าเป็นของโรงงานนะคะ ต่อไปก็จะเป็นค่าใช้จ่ายในการขายและบริหาร รวมยอดในงบทดลองนะสองด้านต้องเท่ากันด้วยตัวเลข เก้าแสนสี่หมื่นเก้าพันหนึ่งร้อย บาท ข้อมูลเพิ่มเติมก็จะมี หนึ่ง คิดค่าเสื่อมราคาอุปกรณ์สำนักงาน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อปี สอง คิดค่าเสื่อมราคาเครื่องจักร สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อปี สาม ค่าน้ำค่าไฟค้างจ่าย ห้าพัน บาท สี่ จะมีสินค้าคงเหลือปลายงวดนะคะ สินค้าก็จะมี สาม รายการเหมือนกันนะคะ ก็คือวัตถุดิบงานระหว่างทำและสินค้าสำเร็จรูป ต่อไปก็จะเป็นตัวอย่างนะคะ การจัดทำกระดาษทำการ สิบสอง ช่องนะคะ ของบริษัทสยามการผลิต กระดาษทำการ สิบสอง ช่องก็จะมีช่องงบทดลอง ช่องรายการปรับปรุง งบทดลองหลังปรับปรุง งบต้นทุนการผลิตที่เพิ่มเข้ามานะคะ งบกำไรขาดทุน และงบดุลหรืองบแสดงฐานะการเงิน ตามกระดาษทำการ สิบสอง ช่องนะคะ ของบริษัทสยามการผลิตนี้นะคะ จะเป็นกรณีสะสมต้นทุนแบบสิ้นงวดที่อาจารย์ทราบว่าเป็นการสะสมต้นทุนแบบสิ้นงวด ก็ให้มาดูนะคะ เมื่อเวลาการนั้นซื้อวัตถุดิบจะเดบิตไว้ในบัญชีซื้อนะคะ ซื้อวัตถุดิบนะคะ ก็จะเป็นการสะสมต้นทุนแบบสิ้นงวด periodic cost นะคะ รายการต่างๆที่น่าสังเกตก็คือรายการวัตถุดิบงานระหว่างทำสินค้าสำเร็จรูป สาม รายการนี้จะเป็นสินค้าคงเหลือของธุรกิจการผลิต ฉะนั้นเวลาผ่านนะคะไปยังงบนะคะ งบก็ต้องไปยังงบต้นทุนการผลิต เพราะถือว่าเป็นต้นทุนการผลิตนะคะ ในตัวของวัตถุดิบและงานระหว่างทำ ก็มาใส่ด้านเดบิตของต้นทุนการผลิตยกเว้นสินค้าสำเร็จรูป สินค้าสำเร็จรูปหรือว่าตัวของสินค้าในธุรกิจซื้อมาขายไป ซึ่งเราก็จะต้องมาใส่ไว้ในช่องงบกำไรขาดทุนด้านเดบิต อันนี้ก็ต้องระวังนะคะ แยกสินค้าของอุตสาหกรรมนะคะ ออกเป็นวัตถุดิบงานระหว่างทำและสินค้าสำเร็จรูปก็คือสินค้าที่ผลิตเสร็จแล้วนะคะ ก็มาอยู่ในช่องงบกำไรขาดทุนด้านเดบิตนะคะ ต่อไปรายการที่เกี่ยวกับต้นทุนก็จะมีซื้อวัตถุดิบ ค่าแรงงานทางตรง ค่าแรงงานทางอ้อม ค่าไฟฟ้าโรงงาน ถือว่าเป็นต้นทุนการผลิต นักศึกษาก็จะนำรายการเหล่านี้มาใส่ไว้งบต้นทุนการผลิตด้านเดบิต ยกเว้นค่าใช้จ่ายในการขายและบริหารนะคะ ถือว่าเป็นค่าใช้จ่ายในการดำเนินงาน ก็จะมาใส่ไว้ในงบกำไรขาดทุนด้านเดบิตค่ะ ก็มาดูรายการปรับปรุงต่อนะคะ รายการปรับปรุงที่เราจะต้องทำการปรับปรุงก็คือค่าเสื่อมราคาอุปกรณ์สำนักงาน ซึ่งไม่มีชื่อบัญชีอยู่ในงบทดลองก่อนปรับปรุง นักศึกษาก็ต้องมาเปิดชื่อบัญชีเพิ่มนะคะ ก็คือค่าเสื่อมราคาอุปกรณ์สำนักงาน กับบัญชีค่าเสื่อมราคาสะสมอุปกรณ์สำนักงาน และค่าเสื่อมราคาเครื่องจักร ค่าเสื่อมราคาสะสมเครื่องจักรสำหรับค่าน้ำค่าไฟค้างจ่ายนะคะ ที่มีการปรับปรุงค่าน้ำค่าไฟค้างจ่าย ซึ่งจะเดบิตบัญชีค่าน้ำค่าไฟ และเครดิตบัญชีค่าน้ำค่าไฟค้างจ่าย ซึ่งบัญชีค่าน้ำค่าไฟค้างจ่ายนี้ไม่มีอยู่ในงบทดลองก่อนปรับปรุง นักศึกษาก็จะต้องเปิดบัญชีเพิ่มขึ้นมานะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะมีสินค้าคงเหลือ ปลายงวดหรือว่าปลายปี สาม รายการด้วยกันก็คือสินค้าสำเร็จรูป งานระหว่างทำนะคะ แล้วก็วัตถุดิบ รายการตรงนี้จะผ่านไปงบอะไรนะคะสำหรับสินค้าสำเร็จรูปนั้นนะคะ ปลายปีก็จะผ่านไปงบกำไรขาดทุนด้านเครดิตนะคะ และไปงบดุลด้านเดบิต ถือว่าเป็นสินค้าที่จะต้อง เอ่อเป็นสินทรัพย์ที่จะยกไปในงวดต่อไป งานระหว่างทำ นะคะ ถือว่าเป็นต้นทุนการผลิตนะคะ ก็จะใส่ไว้ในช่องงบต้นทุนการผลิตด้านเครดิตนะคะ แล้วก็วัตถุดิบก็เช่นเดียวกัน ก็อยู่ในงบต้นทุนการผลิต ช่องเครดิตนะคะ เพราะว่าเป็นปลายปี เมื่อต้นปีเราได้ใส่รายการ สอง รายการนี้นะคะ อยู่ในช่องงบต้นทุนการผลิตด้านเดบิตไปแล้วนะคะ สำหรับรายการสินค้าคงเหลือต้นปีและปลายปีของอุตสาหกรรมก็ต้องระวังนะคะ ระวังในส่วนของที่เป็นสินค้าสำเร็จรูป นะคะไปอยู่ในช่องงบกำไรขาดทุนนะคะ ต้นปีอยู่ด้านเดบิต ปลายปีอยู่ด้านเครดิต เมื่อปลายปีอยู่ด้านเครดิตแล้วก็อย่าลืมไปใส่ไว้ด้านเดบิตของงบแสดงฐานะการเงิน เช่นเดียวกับงานระหว่างทำและวัตถุดิบนะคะ ถ้าเกิดเป็นต้นปีอยู่ด้านเดบิตของงบต้นทุนการผลิต ปลายปีอยู่ด้านเครดิตของงบต้นทุนการผลิตและอย่าลืมไปใส่ไว้ในช่องงบแสดงฐานะการเงินด้านเดบิตด้วย จากนั้นนักศึกษาก็จะต้องรวมนะคะรายการนะคะในงบงบต้นทุนการผลิตด้านเดบิตและด้านเครดิตหาผลต่าง ผลต่างที่ได้ก็คือต้นทุนสินค้าสำเร็จรูป หนึ่งแสนสี่หมื่นหกพันหกร้อย บาท จะไปเครดิตนะคะงบต้นทุนการผลิตและเดบิตงบกำไรขาดทุนนะคะ ถือว่าเป็นค่าใช้จ่ายนะคะ เป็นต้นทุนของสินค้านะคะที่ผลิตนะคะ แล้วเราก็จะรวมรายการในงบกำไรขาดทุน หาผลต่าง ผลต่างในที่นี้จะเป็นกำไร สองหมื่นเก้าร้อย เมื่อกำไรก็จะเดบิตงบกำไรขาดทุนและเครดิตนะคะ เครดิตงบแสดงฐานะการเงินนะคะ ก็เป็นอันว่านะคะ การจัดทำกระดาษทำการก็จะเสร็จสิ้นนะคะ อาจารย์ก็ยกตัวอย่างมาเป็นรายการที่ไม่มากนะคะ เพื่อที่จะให้นักศึกษาได้ดู และก็มีความเข้าใจในขั้นตอนของการจัดทำกระดาษทำการมากยิ่งขึ้น ต่อไปก็จะมาบันทึกรายการปิดบัญชีในสมุดรายวันทั่วไปนะคะ รายการปิดบัญชีในสมุดรายวันทั่วไปก็จะปิด รายการซึ่งเป็นต้นทุนการผลิตทั้งหมดเนี่ยเข้าบัญชีต้นทุนการผลิต ฉะนั้นรายการที่เป็นต้นทุนการผลิตนะคะ รายการเหล่านี้นะคะ ถ้าเกิดนักศึกษาดูให้ดีแล้ว ก็มาจากงบต้นทุนการผลิตช่องด้านเดบิตนะคะ เวลานักศึกษาปิดก็จะเครดิตนะคะ วัตถุดิบเนี่ยมาจากช่องนะ ช่องกระดาษทำการเลยค่ะ กระดาษทำการมาจากกระดาษทำการ ช่องงบต้นทุนนะคะ ซึ่งกระทำการช่องงบต้นทุนเนี่ยรายการเหล่านี้จะอยู่ทางด้านเดบิตเวลานักศึกษาปิดก็จะปิดนะคะในสมุดรายวันด้านเครดิตนะคะปิดมาสู่บัญชีต้นทุนการผลิต เมื่อนักศึกษาทำการปิดรายการนะคะต้นทุนการผลิตนะคะด้านเดบิตเรียบร้อยแล้วซึ่งดูจากงบต้นทุนการผลิตในกระทำการต่อไปก็จะไปปิดรายการ ต้นทุนการผลิตนะคะด้านเครดิตบ้างนะคะในงบต้นทุนการผลิตด้านเดบิตกระทำการก็จะเห็นว่ามีรายการอยู่ด้านเดบิตของงบนี้เพียงสองรายการเท่านั้นก็คือรายการงานระหว่างทำปลายงวดและวัตถุดิบคงเหลือปลายงวดก็จะเป็นรายการเดบิตบัญชีงานระหว่างทำแล้วก็จะไป เดบิตบัญชีวัตถุดิบและเครดิตบัญชีต้นทุนการผลิตนะคะก็เป็นอันว่ารายการที่อยู่ในงบต้นทุนการผลิตตอนนี้เราก็ได้ปิดนะคะเข้าสู่บัญชีต้นทุนการผลิตเรียบร้อยแล้วต่อไปก็จะไปดูรายการในช่องงบกำไรขาดทุนนะคะงบกำไรขาดทุนก็จะมีอยู่สองด้านเช่นเดียวกันก็คือด้านเดบิตและด้านเครดิตก็จะปิดรายการในช่องงบกำไรขาดทุนด้านเดบิตเข้าบัญชีสรุปผลกำไรขาดทุนฉะนั้นรายการในช่องงบกำไรขาดทุนด้านเดบิตก็จะมีสินค้าสำเร็จรูปต้นงวดต้นทุนการผลิตนะคะที่เราได้หามาได้หรือว่าจากสมุดรายวันเราก็จะนำรายการเดบิตต้นทุนการผลิตลบรายการเครดิตต้นทุนการผลิตนะคะ แล้วก็มีค่าใช้จ่ายในการขายและบริหารค่าเสื่อมราคาอุปกรณ์สำนักงานนะก็รวมรายการนะคะมาเดบิตบัญชีสรุปผลกำไรขาดทุน ต่อจากนั้นก็จะมาปิดรายการ ในช่องนะคะงบกำไรขาดทุนนะคะด้านเครดิตนะคะก็จะเห็นว่ามีอยู่ทั้งหมดสองรายการก็คือรายการสินค้าสำเร็จรูปปลายงวดและขายปิดเข้าบัญชีสรุปผลกำไรขาดทุนนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะปิดสรุปผลกำไรขาดทุนนะคะซึ่งมียอดอยู่ทางด้านเครดิต สองแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพัน ลบสรุปผลกำไรขาดทุนที่มียอดอยู่ทางด้านเดบิต หนึ่งแสนเก้าหมื่นหกพันหนึ่งร้อย ผลต่างก็จะเป็นกำไรนะคะกำไร สองหมื่นเก้าร้อย จะเดบิตสรุปผลกำไรขาดทุนและเครดิตบัญชีกำไรสะสมเพราะว่ากิจการนั้นเป็นบริษัทจำกัดนะคะถ้ากิจการนั้นเป็นบริษัทจำกัดก็จะไม่ปิดไปยังบัญชี หุ้นนะคะหุ้นสามัญหรือหุ้นบุริมสิทธิ์เลยก็จะมาใส่ไว้ในบัญชีกำไรสะสมตรงนี้ก่อนนะคะเพื่อที่จะ นำไปจ่ายเงินปันผลให้กับผู้ถือหุ้นต่อไป ก็มาสรุปนะคะ สำหรับธุรกิจการผลิตนะคะว่าธุรกิจการผลิตนั้นแตกต่างกับธุรกิจซื้อมาขายไปอย่างไรฉะนั้นธุรกิจการผลิตก็คือเป็นธุรกิจที่นำวัตถุดิบนะคะต้องมีวัตถุดิบมาแปรรูปให้เป็นสินค้าสำเร็จรูปโดยใช้แรงงาน แรงงานคนแรงงานเครื่องจักรและค่าใช้จ่ายในการผลิตฉะนั้นองค์ประกอบของต้นทุนการผลิตก็จะมีด้วยกันสามอย่างนะคะก็คือหนึ่งวัตถุดิบทางตรงต้องเป็นทางตรงก่อนนะคะสองแรงงานทางตรงนะคะ สามค่าใช้จ่ายการผลิตฉะนั้นวัตถุดิบทางอ้อมและค่าแรงงานทางอ้อมก็จะมาอยู่ในหัวข้อค่าใช้จ่ายในการผลิตสินค้าคงเหลือในธุรกิจการผลิตก็จะมีวัตถุดิบคงเหลืองานระหว่างทำคงเหลือและสินค้าสำเร็จรูปคงเหลือสำหรับงบการเงินของธุรกิจการผลิตก็จะเพิ่มเข้ามานะคะก็คืองบต้นทุนการผลิตเพื่อแสดงการคำนวณต้นทุนสินค้าสำเร็จรูป การบันทึกบัญชีจากที่เราได้ศึกษามาแล้วก็จะมีอยู่ด้วยกันสองวิธีคือสะสมต้นทุนแบบสิ้นงวดและการสะสมต้นทุนแบบต่อเนื่อง ก็มาสรุปนะคะข้อแตกต่างของงบการเงินของธุรกิจอุตสาหกรรมการผลิตกับธุรกิจที่ซื้อมาขายไปนะคะว่ามีลักษณะแตกต่างกันอย่างไรนะคะการคำนวณก็จะอยู่ที่การคำนวณต้นทุนสินค้าที่ขาย ซึ่งเป็นค่าใช้จ่ายในงบกำไรขาดทุนโดยไม่ต้องอาศัยหลักการบัญชีต้นทุนนะคะมาดูธุรกิจซื้อมาขายไปก็จะมีสินค้าคงเหลือต้นงวดซึ่งเราได้ ทำการศึกษามาแล้วนะคะจะบวกซื้อนะซื้อสุทธินะคะก็คือซื้อบวกค่าขนส่งเข้าหักส่งคืนหักส่วนลดรับจะเป็นซื้อสุทธิไปบวกกับสินค้าต้นงวดจะเป็นสินค้าที่มีไว้เพื่อขายหักสินค้าคงเหลือปลายงวดจะเป็นต้นทุนสินค้าที่ขายแต่สำหรับ ธุรกิจอุตสาหกรรมนะคะจะใช้คำว่าสินค้าคงเหลือก็ได้ คำว่าสินค้าคงเหลือของอุตสาหกรรมก็คือสินค้าสำเร็จรูปคงเหลือนั่นเองเพราะว่าธุรกิจอุตสาหกรรมนั้นจะมีสินค้าทั้งหมดสามรายการก็คือสินค้าสำเร็จรูป งานระหว่างทำแล้วก็วัตถุดิบแต่เพื่อที่จะชี้ให้แน่ชัดลงไปนะคะบางตำราอาจจะเขียนว่าสินค้าสำเร็จรูปต้นงวดแต่ว่าต้องไปบวกต้นทุนการผลิตสินค้าเพราะว่าอุตสาหกรรมนั้นนะคะได้จากการผลิตนะคะต้นทุนที่จะขายไปนั้นต้องผลิตก่อนนะคะถึงจะขายไปได้นะคะซึ่งแตกต่างกับธุรกิจซื้อมาขายไปซื้อมาแล้วก็ขายไปเลยนักศึกษาก็ทำต้นทุนการผลิตก่อนต้นทุนการผลิตนั้นองค์ประกอบของต้นทุนก็จะมีอยู่สามรายการก็คือวัตถุดิบนะคะ วัตถุดิบทางตรงค่าแรงงานทางตรงค่าใช้จ่ายในการผลิต บวกสินค้าระหว่างผลิตต้นปีหักสินค้าระหว่างผลิตปลายปีก็จะเป็นต้นทุนการผลิต ก็จะไปบวกกับนะคะสินค้าต้นงวดเป็นสินค้าที่มีไว้เพื่อขายหากสินค้าคงเหลือปลายงวดก็จะได้ต้นทุนสินค้าที่ขายอย่างไรสักก็ตามนะคะในการจัดทำงบการเงินหรืองบกำไรขาดทุนนะคะไม่ว่าธุรกิจที่ซื้อมาขายไปหรือว่าธุรกิจอุตสาหกรรม จะต้องมาถึงคำว่าต้นทุนสินค้าที่ขายให้ได้ว่าต้นทุนสินค้าที่ขายนั้นคำนวณออกมาได้เป็นจำนวนเงินเท่าไหร่นะคะอันนี้ก็คือข้อสังเกตนะคะ มาดูงบการเงินของธุรกิจอุตสาหกรรมการผลิตนะคะเปรียบเทียบกับธุรกิจที่ซื้อมาขายไปตามที่อาจารย์ได้บรรยายไปแล้วนะคะก็คือการที่ซื้อมาขายไปนั้นจะมีการซื้อสินค้าเข้ามาแล้วก็ขายไปนะคะก็จะไปบวกกับสินค้าต้นงวดเป็นสินค้าที่มีไว้เพื่อขายหากสินค้าปลายงวด ในที่สุดก็จะได้มาเป็นต้นทุนสินค้าที่ขายแต่สำหรับธุรกิจอุตสาหกรรมนะคะนะการคำนวณหาต้นทุนสินค้าที่ขายนั้นต้องนะคะมีการ คำนวณต้นทุนการผลิตนะคะก่อนนะคะต้นทุนการผลิตนี้ก็จะไปแทนตรงบวกซื้อสินค้านะคะสุทธินะคะของธุรกิจซื้อมาขายไปฉะนั้นธุรกิจที่ซื้อมาขายไปจะไปบวกสินค้านะซื้อสินค้าแต่ว่าธุรกิจอุตสาหกรรมก็จะไปบวกต้นทุนการผลิตค่ะ ต่อไปก็จะเป็นตัวอย่างของบริษัทผลิตดีจำกัดนะคะเป็นธุรกิจที่ทำการผลิตที่นอนยางพาราจำหน่ายก็จะให้งบทดลองมานะคะอันนี้นักศึกษาก็สามารถที่จะไปศึกษานะคะดูเพิ่มเติมนะคะลองหัดทำดูได้นะคะสังเกตดูว่าในงบทดลองนั้นจะมีรายการที่อาจารย์เคยบอกว่าแสดงว่าธุรกิจนี้เป็นธุรกิจที่ทำการผลิตจะมีสินค้านะจะมีสินค้าต้นงวดคือวัตถุดิบนะคะงานระหว่างทำสินค้าคงเหลือก็ลองดูรายการต่อไปนะคะมีพวกเครื่องจักรนะคะอุปกรณ์โรงงานนะคะ แล้วตรงนี้นะคะที่มีซื้อวัตถุดิบนะคะแน่นอนเลยเป็น periodic ค่าแรงงานทางตรงค่าใช้จ่ายในการผลิตนะคะสองรายการนี้ไม่เกี่ยวกับต้นทุนในการผลิตนะคะสามรายการด้วยนะคะไม่เกี่ยวกับต้นทุนการผลิตถ้าเกิดนักศึกษาอ่านโจทย์ดูแล้วก็สามารถจะแยกแยะได้นะคะว่าธุรกิจไหนเป็นธุรกิจที่ซื้อมาขายไปหรือธุรกิจไหนเป็นธุรกิจที่เป็นธุรกิจที่ทำการผลิตก็จะดูได้ว่ารายการที่เกี่ยวกับ ต้นทุนการผลิตนั้นมีรายการอะไรบ้าง ตัวอย่างนี้ก็จะเป็นตัวอย่างแสดงเส้นทางการเดินนะคะของบัญชีวัตถุดิบนะคะแล้วก็บัญชีค่าแรงงานบัญชีค่าใช้จ่ายในการผลิตเข้าสู่บัญชีงานระหว่างทำเพราะว่าธุรกิจอุตสาหกรรมนั้นนะคะจะต้องนำบัญชีวัตถุดิบนะคะบัญชีค่าแรงงานและค่าใช้จ่ายในการผลิตมาใส่ไว้ในบัญชีงานระหว่างทำก่อนนะคะก็จะมีงานระหว่างทำต้นปีบวกงานระหว่างทำระหว่างปี หักงานระหว่างทำปลายปีก็ออกมาเป็นสินค้าสำเร็จรูปสินค้าสำเร็จรูปก็จะมีสินค้าสำเร็จรูปต้นปีนะคะสินค้าสำเร็จรูปปลายปีถ้าเกิดในกรณีที่นักศึกษาได้ขายไปนั้นนะคะสินค้าสำเร็จรูปนั้นก็จะแปลงแปลงเป็นบัญชีต้นทุนสินค้าที่ขาย ต่อไปก็จะมาดูตัวอย่างการจัดทำงบการเงินนะคะงบหนึ่งนะคะคืองบกำไรขาดทุนสำหรับงบแสดงฐานะการเงินอาจารย์ไม่ได้จัดทำเอาไว้ให้นักศึกษาได้ดูนะคะซึ่งก็จะเหมือนกับงบแสดงฐานะการเงินของธุรกิจที่ซื้อมาขายไปเพียงแต่ว่าจะมีบัญชีสินค้าซึ่งแยกออกเป็นทั้งหมดสามรายการนะคะสำหรับงบกำไรขาดทุนในที่นี้จะแสดงให้นักศึกษาเห็นนะคะว่า ธุรกิจที่ทำการผลิตนั้นก็ต้องแสดงยอดขายเหมือนกันหากต้นทุนสินค้าที่ขายในที่นี้ก็คืออาจารย์จะนำนะในส่วนของงบต้นทุนการผลิตมาใส่ไว้ในงบกำไรขาดทุนนะคะเพื่อที่จะให้นักศึกษาได้เห็นว่านะคะสำหรับกิจการที่ทำการผลิตนั้นต้องบวกต้นทุนการผลิตไม่ใช่บวกนะคะไม่ได้บวกรายการที่ซื้อเข้ามาเหมือนธุรกิจที่ซื้อมาขายไป เสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะไปบวกด้วยค่าแรงงานทางตรงบวกด้วยค่าใช้จ่ายในการผลิตนะคะบวกงานระหว่างทำต้นงวดหักงานระหว่างทำปลายงวดนะคะหักสินค้าคงเหลือปลายงวดอันนี้คือสินค้าสำเร็จรูปคงเหลือปลายงวด ฉะนั้นเวลานักศึกษาทำเนี่ยก็สามารถจะทำรวมอยู่ในงบกำไรขาดทุนได้แต่ว่าเป็นสิ่งที่ไม่นิยมกันเพราะว่าจะทำให้งบกำไรขาดทุนนั้นดูยาวเกินไปนะคะก็จะแยกนะคะจะแยกรายการทำไว้ต่างหากนะคะตามสไลด์ก่อนหน้านี้ที่อาจารย์ได้ทำให้ดูไว้แล้ว ก็ขอจบการบรรยายสำหรับความรู้เกี่ยวกับการบันทึกบัญชีธุรกิจอุตสาหกรรมและการจัดทำงบการเงินซึ่งการเรียนในบทนี้ถือว่าเป็นการต่อยอดจากบทธุรกิจซื้อมาขายไปฉะนั้นถ้าเกิดนักศึกษามีความเข้าใจนะคะในเบื้องต้นนะคะตั้งแต่เริ่มนะคะเรียนมาเลยนะคะนักศึกษาก็จะทำข้อสอบนะคะหรือว่ามีความรู้นะคะในเรื่องของธุรกิจนี้ได้มากยิ่งขึ้นควรพยายามเรื่อยไปจนกว่าจะประสบความสำเร็จก็ขอนักศึกษาทุกท่านนะคะทำข้อสอบได้นะคะสวัสดีค่ะ